ครัฐ และก็ภาคเอกชนครับ ไม่ว่าจะเป็น และแขกผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ต้องมาลุ้นนะครับและติดตามกันว่าในปีนี้ใครจะ
จังหวัดเชียงใหม่เราอย่างที่ได้ทราบกันนะครับว่าเชียงใหม่เรามีความหลากหลายทางการท่องเที่ยวสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติก็ดีนะครับทางศิลปะวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิต ความแตกต่างของชนเผ่าต่างๆที่มีอยู่ในเชียงใหม่ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเชียงใหม่เนี่ยมันมีความหลากหลายโดยทั่วไปแล้วคน มีความมีเสรีที่จะดำรงชีวิตร่วมกันนะครับ แล้วก็ตามตอนนี้จังหวัดเชียงใหม่เองเรากำหนดให้ในช่วงเดือนมิถุนายน นะครับ เป็นเดือนแห่งสีสันและความหลากหลายนะครับ ซึ่งก็มีความพร้อมทุกด้านนะครับ ในเรื่องของ กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ หรือจะเป็นเรื่องที่พักแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่ซีซั่นซึ่งเชียงใหม่พอฝนตกแล้ว จะเป็นช่วงที่เขียวและก็สวยที่สุดนะก็อยากให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัส ความเขียวความสวยงามหมอกฝนของเมืองเชียงใหม่ในช่วง Green Season นะครับ ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมนี้ไปที่เราจะมีงานไพรแล้วก็ไล่ไปจนทั้งเดือนมิถุนากรกฎาคมและต่อไปจริงๆแล้ว
นะครับสำหรับใครที่บอกว่าเอ๊ะมาแล้วจะสนุกยังไงจะเจออะไรบ้างนะครับ หรือว่านักท่องเที่ยวเอาเป็นว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมาได้เลยเราพร้อม
ช่วงขาลงนะครับ ในช่วงขาลงช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับ ช่วง low season พอดีนะครับถ้าเกิดมอง แต่ตอนนี้เรามองว่าเราจะไม่เรียก low season เราจะเรียกว่าเป็น green season แต่คำว่า green season แล้วมันยังไม่มี impact เพียงพอนะครับ เราก็เลย มองนักท่องเที่ยวในส่วนของ segment ที่มีความหลากหลายทาง ความชื่นชอบมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่ม LGBTQ+ นะครับ เรามองว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่ม niche ที่มีศักยภาพทรงพลังค่า ทางการใช้จ่ายสูงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยไปที่ไหนแล้วนิยมกลับไปเที่ยวซ้ำ
ที่แล้วจนถึงบัดนี้และตลอดไป จังหวัดเชียงใหม่จะเป็นจังหวัดแรกในการเปิดเทศกาลงานไพรด์ทั่วประเทศค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ โอ้โห
เรา อาทิตย์สุดท้ายของพฤษภาคมไม่ว่าจะเป็นวันไหนแหละแต่เราจะเป็นที่แรกนั่นเองนะคะ
ที่แรกนะครับ
และที่สำคัญนะคะบนเวทีนะคะนอกจากสิ่งที่สำคัญก็คือว่าความสนุกสนานแล้วเรายังมีศิลปินต่างๆมามากมายซึ่งเราอุบไว้ก่อนด้วยนะคะยังไม่บอกว่าเป็นใครมา
เกือบจะบอกแล้วนะเนี่ย
อ๋อยังไม่บอก
จะความจริงเซ็นสัญญาแล้วนะบอกได้นะ
อ๋อของเราไม่เน้นเพียงแค่ความสนุกสนานแต่เราจะเน้นเรื่องของการ call out หรือว่าการ speak out หรือว่าการส่งเสียงของคนชายขอบหรือว่าการส่งเสียงของคนที่ถูกละเมิดทุกรูปแบบนะคะในวันงานนะคะเราจะเจอกับ speech หลากหลายนะคะจากนะคะตัวแทนนะคะ LGBT นะคะพนักงานบริการค่ะสิทธิด้านสุขภาพสิทธิแรง
นามของบริษัท Asset World Corporate นะครับ Asset World Corporate นี้เป็นผู้ ในแง่ของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับและตอบสนองไลฟ์สไตล์แบบครบวงจรนะครับ 5 แห่งนะครับร่วมต้อนรับเทศกาล Pride Month จัดแคมเปญ AWC Let's Pride นะครับสร้างปรากฏการณ์ความเท่าเทียม สนับสนุนความหลากหลายทางเพศครั้งยิ่งใหญ่ทั้งกรุงเทพและเมืองท่องเที่ยวอย่างเช่นเชียงใหม่นะครับ AWC Let's Pride คือแคมเปญความภาคภูมิใจ ความเท่าเทียมกันของความหลากหลายและการ ยอมรับตนเอง สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการรวมพลังสนับสนุน
และแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมของเราในครั้งรัฐและก็ภาคเอกชนครับไม่ว่าจะไปอยู่ด้วยเลยละกันนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจเย้